พบกับ Inspiration Podcast คุณเชื่อหรือไม่ คุณคู่ควรกับความสำเร็จ มีบางคน ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตาม อาจจะคิดท้อว่า ฉัน ไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลย ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนมากแค่ไหน ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จ เพราะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพรับเงินเดือน ลูกจ้าง พนักงาน หรือธุรกิจเจ้าของคนเดียว หรือธุรกิจขนาดใหญ่ หรือการลงทุน ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไร คุณกำลังมีปัญหาอะไรอยู่ ปัญหาว่าคุณล้มเหลวหรือคุณล้มเลิก หรือคุณไม่เอาจริงจังกับชีวิต แล้วคุณหนีอะไรอยู่ คุณต้องสำรวจตัวคุณเอง เพราะว่าคุณเชื่อไหมว่าคุณคู่ควรกับความสำเร็จ คุณเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เกิดมาเพื่อไม่สำเร็จ ก่อนคุณเกิด คุณก็คิดแล้วว่าคุณจะมาทำอะไรบ้างในโลกใบนี้ แต่คุณเกิดมาแล้วคุณก็ลืม คุณจำไม่ได้ เพราะฉะนั้นให้คุณรำลึกนึกถึงว่า คุณคือคนสำคัญคนหนึ่ง แล้วก็ความเชื่อว่ามีศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดนี้คือก้าวแรกสู่ความยิ่งใหญ่ของคุณเอง ไม่ว่าความสามารถพิเศษเฉพาะตัวจะเป็นอย่างไร คุณต้องมุ่งมั่นค้นหาให้เจอ เพราะคุณมีมาแล้ว คุณนำมาแล้ว แต่คุณยังไม่รู้ทิศรู้ทางว่าคุณจะหยิบออกมาใช้อย่างไร บางคนไม่ได้ใช้เลยแม้กระทั่ง หมดลมหายใจ แต่เราควรดึงศักยภาพสิ่งนั้นที่ติดตัวมากับคุณออกมาใช้และแบ่งปันผู้อื่น สิ่งที่คุณสร้างมันจะเพิ่ม สิ่งที่คุณแบ่งปันมันจะทบทวีคูณ ถ้าคุณหวงแหนไว้จนหดหาย สิ่งที่จะเกิดมาคุณต้องครอบครองใช้พัฒนามัน คุณก็จะต้องขยายมันออกไป อย่าหวงแหนมันจะหายไป ใครๆก็ประสบความสำเร็จได้หากมีช่องทาง สิ่งที่ต้องค้นหาคือกุญแจเปิดประตูสู่หนทางเหล่านั้น และกุญแจก็อยู่ลึกๆในตัวคุณนั่นเอง จงค้นหาพลังแห่งสมองของคุณ เพราะมันจะนำไปสู่ความสำเร็จ อันหนึ่ง การปลูกพืชเช่นไร ก็ได้ผลเช่นนั้น เราจะต้องจำแนกความคิดของแต่ละคนจากการที่ปฏิบัติว่ามีสิ่งที่สำนึกอยู่จากจุดนี้ต้องระมัดระวังในการปฏิบัติ ต้องสังเกตด้วยตัวเองว่าเราเคยตระหนักมาก่อนหรือไม่ ถ้าขอพรใดๆได้ จะขอพรพลังวิเศษที่สามารถมองเห็นตัวเองได้เหมือนกับคนอื่นเห็นเรา ดังนั้นคุณจะต้อง เชื่อสายตาตระหนักถึงพฤติกรรมและภาพลักษณ์ที่เป็นจริงของตัวเองในสายตาของคนอื่น เขาจะมองคุณอย่างไรก็ตาม จริงๆแล้วอุปสรรคเนี่ยมันไม่ได้มีเกิดขึ้น แต่คุณเท่านั้นเป็นคนที่นำอุปสรรคนั้นมา คุณคิดว่าอุปสรรคนี้คือความเชื่อของคุณ และคุณยิ่งต้องพบเจอปัญหา คุณก็จะตอกย้ำกับตัวเอง เห็นไหม เรากำลังจะล้มเหลวอีกอย่างที่เราคิด และคุณยอมแพ้อย่างง่ายดาย แล้วในที่สุดคุณจะได้รับในสิ่งที่เชื่อว่าคู่ควร ก็คือความล้มเหลว ตอนนี้เราจะมา เชื่อว่าเราคู่ควรกับสิ่งที่ประสบความสำเร็จทำได้ง่ายๆแบบนี้ การมีวินัยในตนเองคือกุญแจสำคัญ การมีวินัยในตนเองหมายความว่าคุณมีศักยภาพในตนเอง ที่มาจากความหนักแน่นและพลังใจของคุณในการทำสิ่งที่ควรทำในเวลาที่คุณควรทำไม่ว่าคุณอยากจะทำหรือไม่ ความหนักแน่นเป็นความสามารถที่จะทำให้ได้ตามปณิธานที่ตั้งไว้หลังจากที่ความกระตือรือร้นที่ทำให้คุณตั้งปณิธานได้หมดไป มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเรียนรู้ แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะอุทิศและสร้างวินัยให้ตนจะยอมทำทุกอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกว่าคุณจะบรรลุเป้าหมายหรือไม่ การมีวินัยในตนเองเป็นสิ่งจำเป็นในทุกช่วงการเดินทางของคุณ คุณต้องมีวินัยเพื่อกำหนดเป้าหมายของคุณตั้งแต่แรก คุณจะต้องมีวินัยในตนเองเพื่อวางแผนในการบรรลุเป้าหมาย คุณต้องมีวินัยในตนเองเพื่อปรับแก้และยกระดับแผนของตนเองด้วยข้อมูลใหม่ๆอยู่เสมอ คุณต้องมีวินัยในตนเองเพื่อวางแผนในแต่ละวัน จัดลำดับความสำคัญของการใช้เวลาของคุณและพุ่งสมาธิไปสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณทำอยู่ไม่ว่าเวลาใด ความเพียรพยายามคือการมีวินัยในตนเองในการลงมือทำ บางทีการแสดงออกถึงการมีวินัยในตนเองที่ชัดเจนที่สุดคือคุณยังพยายามแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ความเพียรพยายามคือการมีวินัยในตนเอง การลงมือทำ ความพยายามนี้เป็นเกณฑ์วัดความหนักแน่นของบุคคลได้ดีมาก ความจริงแล้วความพยายามของคุณคือเกณฑ์ที่แท้จริงใช้วัดความเชื่อในตนเองและความสามารถที่จะประสบความสำเร็จ แต่ละครั้งที่คุณไม่ย่อท้อ ต้องเผชิญกับความยากลำบากและความผิดหวัง คุณก็สร้างนิสัยจากความเพียรพยายาม คุณสร้างความภาคภูมิใจ พลังงาน และการเห็นคุณค่าของตน การให้เป็นส่วนหนึ่งในบุคลิกลักษณะและนิสัยของคุณ คุณจะเข้มแข็งและแน่วแน่มากขึ้นความเพียรพยายามทำให้คุณมีวินัยในตนเองมากขึ้น คุณพัฒนาคุณลักษณะสำคัญของความสำเร็จให้อยู่กับตัวคุณเอง ซึ่งเป็นคุณลักษณะเดียวที่จะพาคุณ ก้าวไปข้างหน้าและเอาชนะทุกอุปสรรคที่เข้ามาในเส้นทางชีวิตของคุณ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของทุกๆคนในโลกใบนี้ล้วนเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชัยชนะของความเพียรพยายาม บุคคลสำคัญทั้งชายและหญิงล้วนยืนหยัดฟันฝ่าอุปสรรคทุกยากลำบากมากมาย ก่อนจะมาถึงจุดสูงสุดของความสำเร็จ และการบรรลุเป้าหมาย ความหนักแน่นและความตั้งใจอันแน่วแน่ทำให้พวกเขากลายเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ ถ้าคุณมีความเชื่ออยู่ลึกๆว่าจะไม่มีวันประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะพยายามมากแค่ไหนก็ตาม ความเชื่อจะไม่ยอมให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างไปจากนั้น ถ้าคุณเชื่อว่าจะล้มเหลว คุณก็จะล้มเหลว ถ้าคุณเชื่อว่าคุณประสบความสำเร็จ คุณก็จะประสบความสำเร็จ หนึ่งในสุนทรพจน์ที่ดีที่สุดได้รับการบันทึกในประวัติศาสตร์เรื่องความเพียรพยายามคือ สุนทรพจน์ที่เซอร์ชิลกล่าวกับคนในชาติเมื่อวันที่ 4 เมษายน 1940 ว่า เราจะไม่ยกธงหรือยอมแพ้ เราจะสู้ในฝรั่งเศส เราจะสู้ในทะเล และมหาสมุทร เราจะสู้ด้วยความมั่นใจที่มากขึ้น และความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้น เราจะปกป้องเกาะของเราไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไรก็ตาม เราจะสู้บนชายหาด เราจะสู้บนผืนแผ่นดิน เราจะสู้ในทุ่งนาและตามท้องถนน เราจะสู้บนภูเขา เราจะไม่ยอมแพ้ ในช่วงบั้นปลายชีวิตของเซอร์ชิลได้รับเชิญให้ไปกล่าวสุนทรพจน์ที่โรงเรียนมัธยม เพื่อแบ่งปันสิ่งที่เขาเชื่อว่าความลับสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต เขาให้เด็กๆใช้ไม้เท้าพยุงตัวเขายืนต่อหน้าทุกคน ตัวเขาสั่นเล็กน้อยด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้เด็ดขาด เป็นบทสรุปบทเรียนชีวิตของเขาเพียง7คำ ดังนั้นพลังของการยึดมั่นและความอดทนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คือสมบัติของคุณที่ชนะเป็นชนะความภาคเพียรคือความสามารถที่จะเผชิญหน้ากับความพ่ายแพ้ครั้งแล้วครั้งเล่าโดยไม่ยอมแพ้ ให้คุณคิดว่าคุณเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จ จงตัดสินใจที่จะค้นพบหาเป้าหมายและศักยภาพอันทรงคุณค่าของตัวคุณเอง ด้วยความกล้าหาญและมีวินัยเพื่อขจัดอุปสรรคที่คอยขัดขวาง มิให้ไปบรรลุจุดมุ่งหมาย จงตั้งใจให้แน่วแน่ต่อการปรับปรุงตนเองตั้งแต่วันนี้ ให้ศักยภาพของคุณที่มีพลังไร้ขีดจำกัดออกมาเปิดศักยภาพเพื่อความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ คุณต้องเชื่อว่า คุณคู่ควรที่จะประสบความสำเร็จ คุณ คู่ควร ให้เขียนลงไปในบันทึกของคุณเองเลยว่า ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ ฉันคู่ควรกับความสำเร็จสำหรับวันนี้อาจารย์นัน Coach Master NLP ใน Inspiration Podcast สวัสดีค่ะ